บันทึกหน้าที่สิบเอ็ด อย่าทิ้งฉันไว้เพียงลำพัง สองอาทิตย์เต็มๆที่ฉันมาโรงเรียนด้วยใจที่ห่อเหี่ยว เหมือนคนโดดเดี่ยวที่ไม่มีใครคบ จากที่เคยยิ้ม หัวเราะ และสนุกเฮฮา ในตอนนี้มันดูหม่นหมองและเต็มไปด้วยความเศร้า จนฉันก็ไม่รู้เลยว่าทางข้างหน้ามันจะยังสดใสได้อีกไหม เพราะเหตุการณ์ในวันนั้นทำให้ลูกพีชและเพื่อนอีกสามคนของฉัน โกรธเคืองและเมินฉันไปราวกับคนไม่รู้จักกัน พวกเขาไม่พูดคุยกับฉันอีกเลย แม้ว่าฉันจะชวนคุยยังไง ทุกคนก็จะทำเป็นไม่ได้ยิน และตีตัวออกห่าง ซึ่งสถานการณ์ที่เป็นอยู่แบบนี้ มันทำให้ฉันอึดอัดและท้อมาก ท้อจนไม่อยากจะมาโรงเรียน หรืออยากจะย้ายโรงเรียนหนีให้มันรู้แล้วรู้รอดกันไปซะ แต่ว่าฉันก็ทำแบบที่ใจคิดไม่ได้ และต้องทนต่อไป ซึ่งก็ถือว่าโชคดีมาก ที่ฉันยังมียายบีคอยอยู่เคียงข้าง คอยให้กำลังใจ และให้คำปรึกษากับฉัน ไม่อย่างนั้น ฉันเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเป็นยังไง บี ฉันจะทำยังไงดี พวกเขาโกรธฉันแล้ว ฉันร้องไห้กับเพื่อนสนิทที่สุดในกลุ่ม ระบายความอัดอั้นที่มีให้อีกคนฟัง ไม่เป็นไรนะช้อง เดี๋ยวพวกนั้นก็หายโกรธแกแล้ว ฉันช่วยพูดให้อยู่ แต่นี่มันสองอาทิตย์แล้วนะ อีกไม่เท่าไหร่ พวกเราก็จะปิดเทอมใหญ่แล้ว ฉันไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้ไปนานๆเลยอะ มันอึดอัด ทั้งพีชและพวกนั้น ฉันอยากคืนดีและกลับมาเป็นเหมือนเดิมไวๆ อืม ฉันเข้าใจ ยายบีว่า แล้วตบไหล่ฉันเบาๆ ก่อนที่จะพูดต่อ เรื่องสามคนนั้นน่ะ เดี๋ยวฉันจะเป็นตัวผสานให้เอง แต่ตอนนี้ฉันว่าแกไปเคลียร์กับอีกคนหนึ่งก่อนดีกว่า เดินมาโน่นละ ยายบีบอกกับฉัน แล้วเบ้ปากชี้ให้ดูผู้มาใหม่ ลูกพีชเดินเข้ามาด้วยสีหน้าเรียบเฉย ซึ่งต่างกับใจของฉันที่มันเต้นคลึกโครมจนไม่เป็นจังหวะ เราขอคุยกับช้องหน่อยสิ เขาบอกเมื่อเดินมาหยุดอยู่ตรงหน้าเรา อืม ยายบีตอบรับสั้นๆ แล้วหันมามองฉันเล็กน้อย ฉันไปก่อนนะ อืม ขอบใจมากนะบี ฉันส่งยิ้มให้กับเพื่อนรัก ยายบียักคิ้วตอบ ก่อนจะเดินออกไปให้ฉันและพีชได้พูดคุยกันตามลำพัง พีช เรื่องวันนั้นช้องขอโทษ ช้องรู้ว่าการที่เอาดอกไม้ที่พีชซื้อให้ไปให้คนอื่น มันน่าโกรธ ช้องรู้ว่าช้องผิด แต่พีชเลิกโกรธช้องและยกโทษให้ช้องได้ไหม เรื่องวันนั้นเราเสียใจมากนะ นอกจากจะเสียใจเรื่องที่ช้องเอาดอกไม้ของพีชไปให้เพื่อนๆแล้ว พีชก็ยังเสียใจมากๆด้วย เรื่องที่ช้องพยายามจะปิดความสัมพันธ์ของเรา มันเหมือนว่าที่เราคบกันในตอนนี้มันเป็นเรื่องไม่ดีอย่างนั้นน่ะ นี่พีชไม่ดีพอที่ช้องจะเปิดความสัมพันธ์เหรอ เขาบอก แววตาฉายความเสียใจและความสงสัยปนเปกัน มันไม่ใช่ว่าพีชไม่ดี และช้องก็ไม่ได้ตั้งใจจะปิดความสัมพันธ์ของพวกเรา แต่ว่าคนมองมาเยอะแยะแบบนั้น ช้องก็ทำอะไรไม่ถูก เลยทำอะไรลงไปโดยไม่ทันคิด ช้องขอโทษจริงๆ ฉันมองอีกคนด้วยตาพร่ามัว จู่ๆน้ำตาก็เอ่อคลอขึ้นมาที่ตาซะอย่างนั้น ลูกพีชมองหน้าฉัน แล้วก็นิ่งเงียบไปครู่หนึ่ง อืม พีชรู้ว่าช้องเสียใจกับสิ่งที่ทำ และพีชก็รู้เรื่องเพื่อนทั้งสามคนของช้องแล้ว พีชเองก็ขอโทษนะ ที่ทำให้ช้องกับเพื่อนต้องทะเลาะกัน แล้วก็ขอโทษ ที่ตลอดเวลาสองอาทิตย์ที่ผ่านมา พีชทำให้ช้องต้องรู้สึกแย่อยู่เพียงลำพัง ต่อจากนี้เรามาคืนดีกันเถอะนะ พีชจะอยู่ข้างๆช้องเอง เขาว่าพลางยกนิ้วก้อยขึ้นมา และในจังหวะนั้นก็ทำให้น้ำตาของฉันที่เอ่อคลออยู่ไหลออกมาอย่างห้ามไม่ได้ ฉันทั้งยิ้มและร้องไห้ในเวลาเดียวกัน ราวกับคนบ้า ก่อนจะรีบยกนิ้วก้อยเกี่ยวเข้ากับนิ้วก้อยของลูกพีชทันที อย่าทิ้งให้ช้องอยู่โดดเดี่ยวลำพังแบบนี้อีกนะ อืม พีชสัญญา ในทุกๆความสัมพันธ์มักจะมีอุปสรรคเข้ามาเสมอ อยู่ที่ว่าเมื่อเราเจออุปสรรคในแต่ละครั้ง เราเลือกที่จะจับมือกันเดินต่อไป หรือเลือกที่จะปล่อยมือกันแล้วแยกย้ายไปคนละทาง และแม้ว่าในครานั้น เราเลือกที่จะจับมือกันก้าวข้ามอุปสรรค แต่ก็ไม่ได้มีอะไรมาการันตี ว่าเราจะจับมือกันแบบนี้ตลอดไป